Okay, let's go.
Free Gear Winch เสียบปลั๊กรีโมท กด in เพื่อเก็บเชือก กดเอาเพื่อคลายเชือก การใช้รีโมทไร้สาย เปิดไปที่ on on off อยู่นี่ กด in เพื่อเก็บเชือก กด out เพื่อคลายเชือก นี่คือการใช้วิน ล็อกหมื่นสองพันหมื่นสามพันปอนด์นะครับ ในรุ่นเชือก ใช้อย่างถูกวิธี ใช้นานใช้ลืมกับล็อก by Hi-Winch ขนาดหนึ่งหมื่นสามพันปอนด์ครับ
Nine.